สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปค่ะ การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึง 21 พฤษภาคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วนนะ ให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ แล้วก็สถานการณ์บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวทั้งหมดจากหน้าไพ่นี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะ ก็ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ คุณคือชาวธาตุดินนะ มีเขาเรียกว่า มีไพ่ของธาตุดินขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ไพ่เหรียญนะคะ ไม่รู้สึกว่า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็น่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา มีทางเลือกนะคะ ให้ อาจจะได้คิดแล้วก็ตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องราวของ ความรักนะคะ การเงิน การลงทุนนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเขาเรียกว่าการตัดสินใจเดินทางนะคะ หรือแม้กระทั่งการงานด้วยนะ ก็หมายมองว่ายังคงต้องดูกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากไพ่ใบแรกเลยนะคะ ตำแหน่งตัวตนของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนธันวาคม 2563 นี้นะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยจะมีความรู้สึกนึกคิดเป็นอย่างไร จะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาบ้างนะคะ มาดูกันเนาะ ตำแหน่งแรกค่ะ ตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้เข้ามาในตำแหน่งตัวตนนะคะ เขาบอกว่า ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ย อาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคะอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ อาจจะเป็นโอกาสที่ยื่น มาให้นะคะ อาจจะเป็นจากเจ้านาย จาก คนรักนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นโอกาสดีๆจากเขาเรียกว่า จากจักรวาลที่ถึงเวลาแล้วแหละที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเนาะอาจจะมีคนยื่นโอกาสอะไรมาให้ แม้แต่กระทั่งเรื่องเงินด้วยก็ตามนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า นอกจากที่จะเป็นผู้รับแล้วอะค่ะในเดือนธันวาคมนี้ตัวคุณยัง เป็นผู้ให้อีกด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่ถ้าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการนะก็อาจจะมี การให้โอกาสนะคะ คนเข้ามาร่วมงานนะคะนะทำงานด้วยนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะใน ธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับ อาจจะเป็นสถาบันทางการเงินนะคะหุ้นนะคะอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะเนาะก็จะประมาณนี้ก็ไม่มองว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องงานนะคะไพ่งานจริงๆของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยขึ้นมาใบเดียวที่ได้เป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ1ไม้เท้ามีการเริ่มต้นค่ะเป็นการเริ่มต้นเกี่ยวกับการทำงานนะคะถ้าหากว่าใครนะคะที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะอาจจะนะคะมาจาก คนรักนะคะเพื่อนนะคะหรือแม้แต่กระทั่งที่ทำงานเก่านะคะอาจจะ หยิบยื่นโอกาสนะคะให้กับคุณนะแบบว่าชักชวนนะคะกลับไปทำงานที่เก่าที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครนะคะที่ เขาเรียกว่ากำลังมองหางานอยู่นะคะที่ผ่านมาเนาะตกงานนะคะด้วยพิษเศรษฐกิจหรือว่าพิษของโรคระบาดก็ตามนะคะหมายมองว่ามีเกณฑ์มีโอกาสค่ะที่จะ ได้ข่าวดีนะคะนะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในการเริ่มต้นการทำงานภายใน อาจจะภายในเดือนธันวาคมนี้หรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือน มกราคมปีหน้าเลยนะคะก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องราวของการทำงานนะคะแล้วก็ตัวคุณอาจจะเขาเรียกว่ามีคนเข้ามานะคะ มอบโอกาสให้อาจจะเป็นไม่ใช่แค่1บริษัท1ที่นะคะตัวคุณอาจจะมีการต้องคิดพิจารณาว่าจะไป ที่ไหนตำแหน่งไหนอะไรประมาณนี้ค่ะอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้คุณมากกว่า1บริษัท1ที่1งานนั่นเองนะคะก็มีมากกว่านั้นเนาะก็ตัดสินใจดีๆแล้วกันนะคะแต่ว่าแน่นอนตามหน้าไพ่เนี่ย มีโอกาสนะคะที่จะได้เริ่มงานใหม่ที่ทำงานใหม่แน่นอนนะคะสำหรับคนที่ ทำงานประจำนะคะแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะถามว่า จะไปได้ด้วยดีไหมไม่ตามหน้าไพ่นะคะไม่มองว่า ก็มีโอกาสที่ดีนะคะในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่ว่า ปลายปีนะคะอาจจะมีเขาเรียกว่างานที่ต้องคอยสะสางนะคะเยอะพอสมควรก็ต้องคอยประคับประคองให้ดีนะคะแต่ว่ามันเป็นช่วงของการ จัดการแล้วก็ทำผลงานนะคะในช่วงปลายปีเนาะต้นปีหน้าก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้โบนัสเพิ่มด้วยนะคะ การงานไปแล้วนะสำหรับในเรื่องราวของการเงินค่ะการเงินของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะไพ่เงินจริงๆเนี่ยขึ้นมา3ใบนะได้เป็นไพ่ตัวตนของคุณที่เป็นไพ่1เหรียญนะคะไพ่ควีนถือเหรียญแล้วก็ไพ่2เหรียญนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภการเงิน ในช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะค่อนข้างที่จะโฟลว์นะคะไปได้ด้วยดีเนาะแต่ว่าปลายเดือนเนี่ยอาจจะนะคะ2เหรียญอาจจะต้องคอยประคับประคอง manage เงินสักนิดนึงนะคะก็อย่าประมาทในการใช้เงินนะคะต้นเดือนมีเงินแล้วก็ต้องวางแผนการใช้เงินของคุณให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าวางแผนการใช้เงินไม่ดีเนี่ยปลายเดือนมีโอกาสที่จะต้องหมุนเงินอย่างแบบว่าเหนื่อยเลยนะคะก็ต้อง วางแผนในการใช้เงินให้ดีโดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้เทศกาลนะคะใกล้สิ้นปีแล้ว หลายๆคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะ นำเงินนะคะไปใช้จ่ายนะคะในการ เขาเรียกว่าบางคนก็ต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดเดินทางไปเที่ยวซื้อของขวัญนะคะให้กับคนที่คุณรักหรือว่าแม้แต่ตัวคุณเองก็ตามนะตรงนี้ก็ต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของโชคลาภโชคลาภของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภถามว่ามีไหมนะคะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อมหาสมบัตินะคะมาพร้อมกับไพ่1เหรียญแบบนี้แน่นอนค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภกับเขาเหมือนกันนะได้มาแบบฟลุกๆเลยนะคะก็อาจจะมาจากการเดินทางนะคะอาจจะมาจากเขาเรียกว่า พาหนะที่ใช้เดินทางนะก็ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พอหอมปากหอมคอนะก็ตามหน้าไพ่มีโอกาสที่จะได้โชคค่ะแต่ว่าก็ต้อง มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะว่า พื้นดวงเป็นแบบไหนแต่ว่าถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะ การงานไปแล้วนะการเงินไปแล้วโชคลาภไปแล้วสุขภาพค่ะสุขภาพของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะก็ ตามหน้าไพ่นะอยากจะให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องราวของสายตานะ ระวังเรื่องราวของสายตานะคะแล้วก็การเดินทางนะเพราะว่ามีไพ่ของการเดินทางขึ้นมา2ใบนะคะก็อยากจะให้ เขาเรียกว่าดูแลสุขภาพนะคะร่างกายแล้วก็ ยวดยานพาหนะให้ดีนะคะระมัดระวังค่ะในเรื่องราวของ ตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงข้อเท้าอะนะคะ ให้ระมัดระวังถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะ ข้อเข่านะ ตรงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ต้องดูดีๆเนาะ ตรวจเช็คสุขภาพประจำปีกันด้วย เพราะว่าก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ นะ ก็การงานการเงินสุขภาพโชคลาภไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไม่ทำคลิป เจาะลึกความรักแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูได้จาก playlist ได้เลย แต่ว่าตรงนี้นะคะ ตามหน้าไพ่ไม่จะอ่านในเรื่องราวของความรักให้คร่าวๆก่อนนะคะสำหรับคนโสดค่ะ คนโสดในเดือนธันวาคมนี้ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆหรือเปล่านะคะ ก็ ไม่มองว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เจอนะ อาจจะได้เจอกันจากการเดินทางนะคะ อัศวินถือถ้วยนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ผิวขาวค่ะนะ รูปร่างสันทัดนะคะ หน้าตาดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เจ้าคารมด้วยนะคะ จะได้พบได้เจอกันนะคะ อีกคนนึงนะคะ อาจจะเป็นจากการทำงานนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หรือชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอเช่นเดียวกันค่ะ แต่ตามหน้าไพ่ไม่ได้บอกนะคะว่าจะได้คอมมิตเมนต์หรือว่าจะได้แบบว่าได้เป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะ มันก็อาจจะเป็นแค่การทำความรู้จักกันนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะ ใครที่รอคนรักเก่ากลับคืนมา มีเกณฑ์มีโอกาสเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีไพ่6เหรียญขอโทษค่ะ มีไพ่6ถ้วยเข้ามาแบบนี้นะคะ จะได้พบได้เจอนะคะ กับคนรักเก่าเพื่อนเก่านะคะ สมัย ประถมมัธยมอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบได้เจอกับคนรักเก่า มีโอกาสที่จะ พบปะพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจนะคะ ให้ได้กลับมา คบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับบางคู่นะ ไม่ได้จะเป็นทุกคู่นะคะสำหรับบางคู่เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่รอคนรักเก่านะ ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ มีคู่แล้วนะคะ เป็นแฟนกันแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ ไม่รู้สึกว่าสำหรับในเรื่องราวของความรักนะคะ ความรักค่อนข้างที่จะไปได้ด้วยดี แต่ว่าช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีการเขาเรียกว่า เดินทางนะคะ อาจจะมีการเดินทางกับคนรักนะคะ เดินทางไปเที่ยวนะ หรือว่าเดินทางกลับภูมิลำเนานะคะ เป็นไปได้เนาะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เดินทางร่วมกันนะคะ แล้วก็ความรักตามหน้าไพ่ก็ยังประคับประคองกันไปได้ดีอยู่นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องราวของความรัก อาจจะเป็นคนรักไม่ค่อยแสดงความรักออกมาสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ บางครั้งบางทีนะ ถ้าหากว่าเขานิ่งอะไรประมาณนี้ตัวเราเองอ่ะก็สามารถที่จะแสดงความรัก กับเขาก่อนได้นั่นเองนะคะ ก็ยังประคับประคองกันไปได้อยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ไม่มาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ